ลุกเป็นไฟอีกครั้งในเวทีระหว่างประเทศ เมื่อชื่อของไทยและอิหร่านถูกนำมาเชื่อมโยงในกระแสความตึงเครียดรอบใหม่ที่หลายฝ่ายจับตาอย่างใกล้ชิด ภาพรวมของสถานการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เดียวโดดๆแต่เป็นผลสะสมจากปัจจัยทางการเมือง เศรษฐกิจความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์ที่ทับซ้อนกันอย่างซับซ้อน คลิปนี้จะพาคุณไล่เรียงทุกมิติ ตั้งแต่ที่มาที่ไปเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ไปจนถึงการประเมินสมรรถนะและต้นทุน หรือพูดง่ายๆคือ ประสิทธิภาพและราคาที่แต่ละฝ่ายต้องจ่ายหากความตึงเครียดนี้ยืดเยื้อหรือบานปลาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอิหร่านเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้แรงกดดันจากชาติตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ทั้งมาตรการคว่ำบาตรการควบคุมทางการเงินและข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีขณะที่ไทยเองแม้จะเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เน้นนโยบายสมดุล ไม่เลือกข้างชัดเจนแต่ก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตกับหลายขั้วอำนาจทั่วโลก ความตึงเครียดที่ถูกพูดถึงในครั้งนี้จึงไม่ใช่การเผชิญหน้าทางทหารตรงๆแต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ การตัดสินใจทางนโยบายและท่าทีในเวทีระหว่างประเทศที่อาจกระทบผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย หากมองในเชิง สมรรถนะของประเทศไทยมีจุดแข็งด้านเสถียรภาพภายใน ระบบโลจิสติกส์และตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ซึ่งเชื่อมโยงการค้าระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไทยแม้จะไม่ใช่มหาอำนาจระดับโลก แต่มีความพร้อมด้านการป้องกันประเทศในภูมิภาค และมีประสบการณ์ในการรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจหลายฝ่าย ส่วนอิหร่านนั้นมีสมรรถนะทางทหารที่โดดเด่นในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะขีดความสามารถด้านขีปนาวุธ โดรนและเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาค แม้จะถูกจำกัดด้วยการคว่ำบาตรแต่อิหร่านก็พัฒนาขีดความสามารถภายในประเทศอย่างต่อเนื่อง เมื่อพูดถึง ราคา หรือต้นทุนความตึงเครียดระหว่างประเทศไม่ได้วัดกันแค่เงิน แต่รวมถึงต้นทุนทางการเมืองภาพลักษณ์และโอกาสทางเศรษฐกิจสำหรับไทยต้นทุนที่ต้องคำนึงถึงคือผลกระทบต่อการค้าการลงทุน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ และบทบาทในอาเซียนหากการเคลื่อนไหวได้ถูกมองว่าเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ส่วนอิหร่านต้นทุนหลักยังคงเป็นแรงกดดันจากระบบการเงินโลก การเข้าถึงตลาดและเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งทุกการเคลื่อนไหวในเวทีระหว่างประเทศอาจนำไปสู่การคว่ำบาตรเพิ่มเติมหรือการผ่อนคลาย ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ทางการทูต ในเชิงประสิทธิภาพของนโยบายไทยมีความสามารถในการใช้ การทูตเชิงเงียบ และการเจรจาแบบไม่เปิดเผยเป็นเครื่องมือหลัก ซึ่งในอดีตพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดแรงปะทะและรักษาผลประโยชน์ชาติได้ในหลายกรณี ขณะที่อิหร่านใช้ยุทธศาสตร์การแสดงพลังเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง ทั้งการพัฒนาอาวุธการประกาศจุดยืนแข็งกร้าวและการสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับประเทศที่มีจุดยืนใกล้เคียงกัน ประสิทธิภาพของแนวทางทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับบริบทโลกในช่วงเวลานั้น และท่าทีของมหาอำนาจหลักอย่างสหรัฐอเมริกา จีนและรัสเซีย หากประเมินในมุมเศรษฐกิจไทยมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออก การท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างชาติเป็นหลัก ดังนั้นความตึงเครียดระหว่างประเทศแม้จะอยู่ไกล แต่ก็สามารถสะเทือนถึงตลาดการเงิน ค่าเงินและความเชื่อมั่นได้อย่างรวดเร็ว ราคาที่ต้องจ่าย ในมิตินี้อาจไม่เห็นทันทีแต่จะค่อยๆสะสมหากสถานการณ์ยืดเยื้อส่วนอิหร่านเศรษฐกิจภายในต้องแบกรับต้นทุนจากการคว่ำบาตรอยู่แล้ว การเผชิญหน้าหรือความตึงเครียดเพิ่มเติมย่อมเพิ่มภาระต่อประชาชนและภาคธุรกิจ แต่ในอีกด้านหนึ่งรัฐบาลอิหร่านมองว่าการยืนหยัดแข็งกร้าวคือการลงทุนระยะยาวเพื่ออธิปไตยและอำนาจต่อรอง ในด้านความมั่นคงการประเมินสมรรถนะไม่ได้ดูแค่จำนวนอาวุธหรือกำลังพล แต่รวมถึงความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลาม ไทยมีข้อได้เปรียบด้านเครือข่ายความร่วมมือระดับภูมิภาคและนานาชาติ ขณะที่อิหร่านมีประสบการณ์ในการรับมือแรงกดดันและการทำสงครามตัวแทน สมรรถนะของทั้งสองฝ่ายจึงอยู่คนละสนาม แต่มีผลกระทบซึ่งกันและกันผ่านระบบโลกที่เชื่อมโยงถึงกัน สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ลุกเป็นไฟ คือกระแสสื่อและการรับรู้ของสาธารณชน ในยุคดิจิทัลการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยสามารถถูกขยายผลจนดูรุนแรงกว่าความเป็นจริง นี่คืออีกหนึ่งต้นทุนที่ทุกประเทศต้องจ่าย คือการบริหารภาพลักษณ์และข้อมูลข่าวสาร ประสิทธิภาพขององค์การสื่อสารจากภาครัฐจึงมีความสำคัญไม่แพ้การตัดสินใจเชิงนโยบาย หากสื่อสารผิดพลาดอาจกระตุ้นความเข้าใจผิดและแรงกดดันจากภายในประเทศเอง เมื่อมองไปข้างหน้า คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าไทยและอิหร่านจะเผชิญหน้ากันหรือไม่ แต่คือทั้งสองฝ่ายจะบริหารความตึงเครียดนี้อย่างไรให้ต้นทุนต่ำที่สุดและได้ผลลัพธ์สูงสุด ในมุมของประสิทธิภาพต่อราคา ไทยมีแนวโน้มเลือกแนวทางที่ลดความเสี่ยง รักษาสมดุลและปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ขณะที่อิหร่านอาจยอมรับต้นทุนระยะสั้นเพื่อแลกกับอำนาจต่อรองระยะยาว นี่คือความแตกต่างเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้สถานการณ์มีความซับซ้อน สุดท้ายแล้วความตึงเครียดระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องของผู้ชนะหรือผู้แพ้เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นเกมที่ทุกฝ่ายต้องคำนวณต้นทุนและผลตอบแทนอย่างรอบคอบ สำหรับผู้ชมอย่างเราการเข้าใจภาพรวมสมรรถนะและราคาที่แต่ละประเทศต้องจ่าย จะช่วยให้มองสถานการณ์ได้อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น ไม่ตื่นตระหนกตามกระแสแต่เห็นถึงโครงสร้างและเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังไฟที่กำลังลุกโชนบนเวทีโลกในขณะนี้